สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมารีวิวนี่กันนี่ช้างนะครับเราซื้อมาใหม่นะครับคือช้างนะครับ เราซื้อมาตัวละ110 บาทนี่เห็นไหมอันนี้แกะกล่องแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากเห็นไหม น่ารักด้วยเห็นไหม ใส่ถ่านใต้ท้องตรงนี้นะครับนี่2ก้อน ปิดฝาปุ๊บพอเปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราเอาตัวออกมาจากกล่องหน่อยดีกว่านี่ตัวนี้ยืนรอไว้นะครับนะให้ดูกล่องหน่อย มี110 บาทนะครับนี่ มา แกะเลยอย่างนี้ ออกมาจากกล่องแฟนโอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ ทีนี้เราก็จะมี2สีนะกล่องก็เป็นลักษณะนี้ กล่องวางไว้นะครับ ดู2สีไง ดูไปพร้อมๆกันนะทีนี้เราก็มาดูเขาวิ่งกันนะครับ ไป โอ้โหวิ่งอย่างเร็วอ่ะ โอเคไป นี่ตัวหนึ่งนะครับ ไป โอ้น่ารักมากเลยดูดู ขอดูใกล้ๆหน่อย วิ่งกลับด้านบ้าง ไปชนกันโอ้ ไป เอา วัว โอเค บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ